อ้าวตบมือเด้อ หมอลำจะมานาลา ลาเพิ่นว่าบุญเอ๋ย บุญพี่น้องเคยสั่งคอยเป็นหนทางคอยเจ้าได้เที่ยว ไต ลาคุณพ่อคุณแม่เอ๋ยเป็นบันไดขึ้นสันฟ้า เป็นละบันได ขึ้นละสันฟ้า วิมานกวง เอ๋ยพวงสวรรค์ หันยามา โอ้ยหนอ โอ้ยนา เอ้ยเอ้ยเอ้ยละหนอ เออนี่ละพ่อแม่เอ๋ย นั่งสิไหวพ่อนให้สาธาไทยพวกพ่อแม่ ทั้งคนเฒ่าคนแก่ท่าละกาใหญ่น้อยสาวซอยดอกนมจีมาจากกลางทองที่หรือจากที่ตำบลเฮา ไผกะพากันมา สู่คนทั้งเบืองมาจากทางในเมืองหรือว่าทางแถวนี้ข้าเมสถานี มาห่วมงานมือนี้สิขอให้ดอกสมพร ว่าสาธุ สาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้พรของข้าเขตยำกำแก้ว ยามอวยพรออกแล้วให้สมดามดังกระใจขันแม่เจ้าอยากได้อันใดปรารถนานึกขอให้มีมามืออย่าอยู่โดนอย่างมีสาอยากมีลามีสร้างอันใดใดก็แล้วแต่ ว่าแต่เจ้าอยากได้ ก็ขอให้ดังประสงค์อยากได้เฮือนได้บ้านหลังใหญ่ๆจัดสรรทรงสเปนทรงไทย ใหญ่สูงดอกหลังโก ว่าแต่นายมโนเจ้าอยากเอาอย่างให้ได้ เงินทองหลายลากล้นบ่ทนใส่เหมือนใจมือแม่นสิจับใจซื้อมือละหมื่นให้มาแสนอย่าควังแค้นแนวใดคู่ สุอันดอกพอดีกับทั้งกายานี้ชวีวันให้ใสซองอย่ามีหมองลา เศร้ากายเจ้าคู่สุแนวแอวก็อย่าได้เตือนอย่ามีปวดอย่ามีเจ็บทางหัวข้างถึงเล็บยาสุมีดอกไผ่ตองตาทั้งสองอย่าฟังฝ่าแขนอย่าล่าขาอย่าอ่อนนอนฝันเห็นเลขไทย อันฝันหายาสุมีขอให้คุณพ่อคุณแม่มาทำบุญเมื่อนี้ให้มีแต่ดอกความสุขอันตรายภัยทุกยาสุเวียนดองมาไกลสิไปเหนือไปใต้ทางใดได้ให้คน ซอย ลงไปน้ำให้ซอยเฮือขึ้นเมื่อเหนือให้ซอยสร้างสองข้างให้ซอยเงินให้มีแต่ผู้เอิญเข้าไปห่วมผ้าเงินเข้าไปกินผ้าทองนางกองดองเงินล้านขอให้สมใจทานมโนในขันใด ดัง ให้อายุวันนางทั้งสุขังพาลังขอให้ได้แก่เจ้า โอ้ยจนเฒ่า แก่ชาลาทำบุญแล้วอายุยืนเด้อคุณยาย โอ้ยหนอ โอ้ยนา เอ้ย ละนอ ตบมือให้ผู้เฒ่าแน่ ให้กำลังใจผู้เฒ่าเด้อ
อย่าว่าเฒ่าเฒ่าแต่นะ
ผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย ขั้นว่าเฒ่าคำว่าเฒ่านี่เว้าค่อยๆมันก็เจ็บเลย มิฉะนั้นอย่าว่าเฒ่าหลาย หมอลำเฒ่าบ่คือพระเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ คันพระเฒ่าพระแก่พรรษานี่แห้งกราบแห้งวาย แต่ว่าหมอลำเฒ่านั่งรถมานำเขาเขาก็ว่าจีดเขาละสมัยนี้ สมัยแต่พุ่นนะ พระอาจารย์ สมัยแต่ผมเป็นดังๆพุ่นนะ นอนอยู่ในป่าผมก็มนป่าเขาไปหา สมัยนี้ไม่มีผู้มนดอกมิแต่ผู้มนไปขอกัน